สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบผมอีกแล้วนะครับ มาตกปลาแปบด้วยเหยื่อปลอมนะครับ เช้าเช้าแบบนี้นะครับ บรรยากาศแจ่มใสนะครับ ปลาก็เริ่มกัดแล้วนะครับโอ้ยไม่โดนครับ หลุดครับผม ไปดูต่อไปกันครับ
อืมกัดแล้วครับโอ้ยหลุดหลุดอืมตัวนี้อยู่อยู่ครับอยู่ ได้อยู่ครับตัวนี้ กัดสกายเลย โอ้โห แต้มแรกครับ นี่ครับแต้มแรก เอาโดนแล้วครับตัวนี้โดนแล้ว โอ้โห กระโดดด้วย โอ้โหตัวนี้ใหญ่ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่นะครับ นี่ครับ สวย สวยนะครับ อืมอืมตัวนี้กัดแล้วครับ กัด กัดผิวน้ำเลย โอ้ ครับโอ้โห สวยอีกแล้ว อืม มาแล้วครับ
ทางใหม่เล่นเลยเหรอ
หลุดแล้ว
โอ้มันก็ปั่นก็ไอ้ไอ้พวกไอ้กายเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
เออมันสติขึ้น
ไอ้กายโหท่านงับให้ก็อยู่แล้ว ปากมันใหญ่ อืมหลุดอีกไหม ห่านี่ ฟ้าบตัวเล็ก ตอนแรกผมก็เพิ่งเคยเห็นนะปลาแปบใหญ่ๆอย่างเงี้ย นึกว่าปลาทู มาแล้วครับตัวนี้มาแล้วโอ้โดดด้วย สะบัดหลุดเลย เอาแล้วครับตัวนี้โอ้ยตึงครับตึงโดดอีกแล้ว โดดอีกแล้วโอ้ย นี่มึงโดดลงไปเต็มปากแบบนี้ สามเงี้ยงเลย โอเคนะครับเดี๋ยว สรุปผลงานนะครับ
ไม่ได้เข้างานเหรอ
เข้ามาแล้วครับออกแต่เที่ยงคืนนี้ครับสรุปผลงานวันนี้นะครับประมาณเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปครับผม